สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกพี่น้องทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางในรอบดึกนะครับก็จะเป็นลาวกาชาดดาวโจนส์ VIP แล้วก็หุ้นดาวโจนส์ปกตินะครับค่ำคืนของวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับพี่ๆของเราเมื่อคืนนี้มาแค่ในรอบเดียวก็คือสายรูดนะครับในดาวโจนส์เนาะดาวโจนส์ VIP นะครับนอกนั้นหลุดนะครับพี่เนาะ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ลาวกาชาดผมให้เก้ากับห้านะครับผลที่ออก สามหนึ่งสามสี่สี่ นะครับวันนี้หลุดไป ส่วนดาวโจนส์ VIP ให้หนึ่งกับเจ็ดผลที่ออก เจ็ดเจ็ดสี่เก้าสาม ของเราก็มาสายรูดเนาะใครรูดที่เจ็ดเข้าไปที่เจ็ดสี่นะครับ หุ้นดาวโจนส์ให้สองกับสี่ผลที่ออก เจ็ดสามแปดหกเก้า นะครับอันนี้ก็หลุดไป นะครับผมสรุปแล้วมาแค่สายรูดในรอบเดียวก็คือดาวโจนส์ VIP นะครับส่วนในรอบอื่นๆต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับผม ส่วนแนวทางของค่ำคืนนี้นะครับพี่ๆก่อนไปรับชมก็ขอฝากบ้านไว้เช่นเคยสำหรับบ้านน้ำท่อทองเป็นบ้านเสี่ยงโชคนะครับก็พี่ๆสมาชิกอาจจะเป็นเพื่อนใหม่เนาะยังไม่มีบ้านก็ถ้าใดสนใจนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ วันนี้รอบแรกให้ไปที่เลขแปด แล้วก็เลขสอง นะครับลาวกาชาดนะครับ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดสี่ สองหนึ่ง สองสาม สองสี่นะครับสามตัวสองแปดหนึ่งนะครับผม นี่เลยนะครับ ส่วนดาวโจนส์ VIP นะครับดาวโจนส์ VIP นี้ได้เลขสาม แล้วก็เลขเก้านะครับสายรูดนะครับให้ไปที่เลขเก้านะครับผม เก้าสี่ เก้าเจ็ด เก้าแปด สามสี่ สามเจ็ด สามแปดนะครับสามตัว สามเก้าสี่นะครับ ประมาณนี้นะครับผม ส่วนหุ้นดาวโจนส์นะครับหุ้นดาวโจนส์เนี่ยคืนนี้ผมได้เลขหนึ่ง แล้วก็เลขเจ็ดนะครับสายรูดนะครับให้ไปที่เลขหนึ่งนะครับผม หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งแปด เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดแปดนะครับสามตัว เจ็ด หนึ่งสามนะครับ นะครับผมแนวทางก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางในรอบดึกนะครับลาวกาชาดดาวโจนส์ VIP แล้วก็หุ้นดาวโจนส์ปกตินะครับค่ำคืนนี้ก็ขอให้พี่ๆสมาชิกทุกท่านโชคดีนะครับผมกับสวัสดีครับ